สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องหนึ่งให้เพื่อนๆฟังครับ มีเพื่อนๆนะครับหลังไมค์เข้ามาถามนะครับเรื่องซื้อรถคันใหม่นะครับ ก็มีหลายคนถามเขาว่าพี่ตั้ม ผมลังเลเรื่องการซื้อรถ ใหม่รถป้ายแดงนะครับ พี่ตั้มช่วยเลือกให้หน่อยระหว่าง รถไฟฟ้า กับรถน้ำมัน น้ำมันก็แพงเหลือเกินนะครับ ก็ ถ้าซื้อรถไฟฟ้าตอนนี้ดีไหมนะครับ คือผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจอย่างนี้นะครับตอนนี้มันเป็นช่วง เปลี่ยนถ่ายนะครับระหว่างรถ นะครับรถธรรมดานะครับรถที่เป็นน้ำมันนะครับกับรถไฟฟ้านะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงรอยต่อนะครับ วิธีการซื้อรถ ถ้า จะเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งมือใหม่ป้ายแดงจะซื้อรถอะไรดีระหว่าง รถไฟฟ้ากับรถน้ำมันเนี่ยนะครับ ผมก็มีคำแนะนำแบบนี้ครับไม่รู้ว่าจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าแต่ว่าก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับอันนี้เป็นความคิดของผมนะเป็นความคิดของผมก็ให้เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูแล้วก็ลองนำไป หาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับ ในส่วนของผมนะครับตอนนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะซื้อรถคันใหม่ ระหว่างลังเลระหว่างรถไฟฟ้า กับรถ น้ำมันนะครับผมขอแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีรถอยู่แล้ว รถน้ำมันอยู่แล้วคันหนึ่งนะครับ อยากจะซื้อเพิ่มอีกสักคันหนึ่งซื้อรถเป็นรถไฟฟ้าดีไหมผมแนะนำว่าดีครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีรถเลยเป็นคันแรกของชีวิตผมไม่แนะนำให้ซื้อรถไฟฟ้าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะถ้าเพื่อนๆเห็นต่างยังไงคอมเมนต์แย้งได้นะครับ เรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ทีนี้เรามาฟังกันครับว่าทำไมผมถึง มองแบบนี้นะครับก็คือว่า คือสมมติว่าถ้ารถเราเป็นคันแรกนะครับเพื่อนๆสามารถซื้ออีโคคาร์ก็ได้ หรือซื้อรถไฮบริดก็ได้นะครับ หรือซื้อรถ 1.0 เทอร์โบก็ได้ครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าเวลาเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆต้องถามตัวเองก่อนว่าเพื่อนๆออกต่างจังหวัดไหมแน่นอนครับคนที่ซื้อรถเนี่ย ก็ส่วนหนึ่งก็อยากจะขับรถกลับบ้านออกต่างจังหวัดนะครับ เวลาออกต่างจังหวัดเนี่ย ถามว่ารถไฟฟ้าออกได้ไหมออกได้ครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องวางแผนกันหน่อยนะครับ ก็ต้องดูแท่นชาร์จนะครับดูว่าเส้นที่เรากลับบ้านวิ่งต่างจังหวัดเนี่ย มันมีให้ชาร์จระหว่างทางไหมนะครับแล้วก็เวลาในการชาร์จเนี่ยเราก็ต้องเผื่อด้วยว่า ชาร์จเนี่ยมันก็ชาร์จประมาณสักครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง50นาที1ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆรอได้ไหมนะครับแล้วทีนี้การชาร์จเนี่ย ถ้าเพื่อนๆว่าเราได้ เราก็ต้องดูว่า เส้นทางที่เราไปเนี่ย มันมีรถชาร์จเยอะไหม ช่วงเทศกาลเนี่ย ถ้าเรากลับบ้านเนี่ย มันต้องไปรอชาร์จไหม รอ ไปทะเลาะกันเรื่องใครมาก่อนมาหลังไหมแท่นชาร์จมาก่อนมาหลังอะไรยังไง อาจจะมีการทะเลาะกันเรื่องแท่นชาร์จถ้า ไม่อยากทะเลาะก็ขับเลยไปหน่อย หรือว่าเช็คก่อนว่าตรงแถวนั้นมีที่ชาร์จไหม มันก็จะวุ่นวายใช่ไหมครับ ดังนั้นก่อนออกเดินทางเราก็ต้องวางแผนแต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวก โอ้วุ่นวายครับ ไหนจะลูก ไหนจะเมีย ไหนจะของฝากนะครับ ไหนจะเพื่อนติดรถกลับบ้านไปด้วย ขับรถไปปุ๊บปั๊บกินข้าว พักทานข้าว เติมน้ำมัน อะไรเงี้ย มันก็ ถ้าคิดว่าน้ำมันรถใช้รถน้ำมันสะดวกกว่าก็ใช้รถน้ำมันไปก่อนครับ ส่วนรถไฟฟ้าเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่เข้ามาเต็มตัวนะครับ ผมว่าผมมองนะ น่าจะ 6-7 ปีข้างหน้านู่นนะครับ มันถึงจะแบบลงตัว ถึงจะแบบใช้เป็นแบบมาตรฐานนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าบางทีแบตเตอรี่มันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ บางทีแท่นชาร์จนะครับ อาจจะเป็นแท่นชาร์จแบบใหม่ แท่นชาร์จแบบใหม่ที่ชาร์จได้เร็วขึ้น แต่ว่า ตัวรถเนี่ย ตัวแบตมันก็ต้องรองรับด้วย ถ้าเราซื้อมาตอนนี้ อนาคตมันมีแบบ fast charge เสียบประมาณ 15 นาทีเต็ม ทีนี้เราซื้อมามันเป็นรุ่นเก่า แล้วเราจะขาย นะครับเพื่อนๆครับ เราจะขาย ราคาผมว่ามันน่าจะตกลงเยอะอยู่นะครับ รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ส่วนรถยนต์ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆยังมั่นใจอยู่ว่า ออกต่างจังหวัดครับ ต่างจังหวัดด้วยนะครับ วิ่ง ต่างจังหวัดด้วยไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ย กลับบ้านด้วยอย่างเงี้ย ก็ผมก็แนะนำเป็นรถ อีโคคาร์ก็ได้นะครับ สำรองไว้คันหนึ่ง ซื้ออีโคคาร์หรือซื้อ รถเครื่องพันเทอร์โบก็ได้นะครับ ส่วนไฮบริดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้อได้เพียงแต่ว่าไฮบริดเนี่ยราคามันก็จะแพงหน่อยนะครับ ไฮบริดเป็นยังไงครับพี่ตั้มไฮบริดไฮบริดก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ มีแบตเตอรี่ นะครับ แต่แบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็จะทำงานประสานกันระหว่างเครื่องยนต์กับไฮบริดนะครับไฮบริดเนี่ยมันจะช่วยในการออกตัวนะครับ มอเตอร์มันจะมาปั่นนะครับ ให้รถวิ่งเนี่ยตอนออกตัว เพราะว่าเวลาเราขับรถเนี่ย รถที่กินน้ำมันเยอะๆ ช่วงที่กินน้ำมันเยอะๆคือช่วงเราเติมคันเร่งแล้วออกตัวเร่งแซง อะไรประมาณนี้ ตรงไฮบริดเนี่ยมันก็จะเอามอเตอร์มาช่วยในส่วนนี้ทำให้เราไม่สิ้นเปลืองน้ำมัน พอเราวิ่งลอยๆปุ๊บมาวิ่งลอยๆนิ่งๆ รอบนิ่งๆ เครื่องยนต์ก็จะทำงานก็จะประมาณนี้ มันก็จะทำให้การบริโภคน้ำมัน อยู่ในประมาณที่กำหนดคงที่นะครับทำให้การบริโภคน้ำมันนี้น้อยลงนะครับ ไม่บริโภคเยอะนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นคนเท้าหนักก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าวิ่งนิ่งๆก็ สามารถขับได้สบายๆนะครับ พอเราเร่งแซง พอเราออกตัวช่วงรถติดไฮบริดก็จะมาทำงานในส่วนนี้นะครับ แต่ว่ารถไฮบริดมันก็แพงนะครับ แต่หลังๆมานี้รถไฮบริดก็เริ่มมี ราคาถูกลงมากแล้วนะ ในส่วนของ Eco Car นะครับ City Car รถ Honda City พวกอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมีไฮบริดเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ สามารถขับรถ ออกต่างจังหวัดได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จ แล้วก็เรื่องอะไหล่รถยนต์อะไรพวกนี้นะครับ ผมมองว่า รถไฟฟ้ายังเป็นเรื่องของอนาคตอยู่ครับ ถ้าเพื่อนๆมีรถอยู่แล้ว อยากซื้อรถไฟฟ้ามาเพื่อขับไปทำงาน ขับไปแถว กรุงเทพ แถวรอบๆกรุงเทพไม่ไกลมาก อันเนี้ย ซื้อได้นะครับ ซื้อได้เพราะว่าเราไม่ต้องไปไกลมากนะครับ เราวิ่งไปเนี่ยเราก็สามารถชาร์จแถวบ้านได้ สามารถชาร์จใกล้ๆได้วิ่งไปใกล้ๆวิ่งไปห้างใกล้ๆ ไม่ต้องเปลืองน้ำมัน อันนี้ถ้าเป็นรถคันที่2ผมแนะนำว่าสามารถซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรถคันแรกผมไม่แนะนำนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับที่ถามเข้ามานะครับ ผมก็ให้คำตอบแล้วนะครับ ลองเอาไปพิจารณากับตัวเองดูว่า เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่าเพื่อนสามารถรับเงื่อนไขต่างๆ ในการใช้ของรถไฟฟ้าได้ไหมนะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ส่วนจะอะไรยังไงนะครับ เรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยผมยังมองว่าเป็นเรื่องของอนาคตยังไม่ เป็นที่แพร่หลาย แต่ถามว่าตอนนี้มีคนเริ่มใช้เยอะไหมผมก็ว่าเริ่มเยอะนะ เพราะว่าน้ำมันมันก็แพงขึ้นนะครับ แล้วถามว่าพี่ตั้มจะซื้อรถไฟฟ้าไหมนะครับ ผมตอบว่าผมซื้อครับ ผมซื้อแน่นอน แต่ว่าผมยังไม่ซื้อตอนนี้ครับ ผมรออีกสักแป๊บหนึ่งก่อนครับ ให้ทุกอย่างมันเซ็ตตัวลงตัวก่อนนะครับ ให้ station ชาร์จไฟนะครับ มีเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็มีการใช้รถอย่างแพร่หลายมากกว่านี้ก่อนนะครับ ผมยังไม่โดดเข้าไปเล่นตอนนี้นะครับ ก็รออีกสักพักหนึ่งนะครับ น่าจะราวๆอีกสัก 4-5 ปีราวๆนี้นะครับ รอดูสถานการณ์ก่อนยังไม่เข้าไปนะครับ ก็รอให้เพื่อนๆคนอื่นที่เขาใช้ก่อนนะดู feedback ดูอะไรยังไงใช้ไปก่อนนะครับ ผมก็ยังไม่เข้าไปเล่นแต่ถามว่าเล่นไหมอาจจะเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าไหมใช่ครับ ผมใช้แน่นอนครับเพราะผมมองว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันดีครับ แต่ว่าเราก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยนะครับ เราต้องเช็คเส้นทางนะครับ ดูว่าเราขับรถ ไปไหนบ้างนะครับ เราต้องเผื่อว่าที่ชาร์จไฟอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยขับรถใช้รถเยอะนะครับ ใช้รถบ่อยแล้วก็ ใช้แล้วเนี่ยมันชอบเลยนะครับ ชอบไปแบบสมมติไปอีกที่หนึ่งแล้วมันก็จะเลยไปอีกที่หนึ่งมันกะเกณฑ์ไม่ได้อย่างนี้นะครับด้วยพฤติกรรมด้วยนะครับ ดังนั้น โดยส่วนตัวผมสำหรับผมนะครับ การใช้งานของผมเนี่ย รถไฟฟ้าผมยังรอก่อนขอรอก่อนนะครับ แต่ว่าถามว่าซื้อไหมซื้อครับเดี๋ยวแต่อาจจะต้องไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อนรอให้ทุกอย่างมัน มันลงตัวมากกว่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับไม่ได้รังเกียจว่ารถไฟฟ้าไม่ดีนะ ผมก็ยังเล็งไฟฟ้าอยู่นะครับ ผมก็รอดู เทสลานะครับ ดูเล็งๆไว้ก่อนเล็งๆเทสลาไว้เหมือนกันนะครับ รอดูก่อนว่าอะไรยังไง ขอให้มาลงตัวมากกว่านี้ก่อนนะครับผมไม่ได้รังเกียจนะ แต่ผมว่าตอนนี้ถ้าเพื่อนๆถามว่าจะซื้อได้ไหม ก็ตามที่ได้แจ้งไปแล้วครับ ถ้าซื้อเป็นคันที่ 2 ผมโอเคนะครับ แต่ถ้าซื้อมาคันแรกนะครับ เพื่อนๆต้องดูว่าเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองได้ไหม สามารถทำตามเงื่อนไขของเขาได้ไหมอะไรยังไงนะครับ ก็ ไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูส่วนเพื่อนๆคนไหนเห็นต่างอะไรยังไงคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ ผมอยากรู้ว่าเพื่อนคิดยังไงบ้างนะครับเราก็มาแชร์ความรู้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาประมาณนี้นะครับ ผมไว้ ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ